โอเคครับก็สวีดัสสวัสดีซาวงัดข้อทุกท่านนั่นเองนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มสั่งนักงัดข้อสายต้านนั่นเองนะครับผมอ่าและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับผมว่าอ่าการฝึกนะครับผมอ่าการยกหนักหรือยกเบาเนี่ยอ่าเราควรที่จะฝึกอะไรดีอันไหนพัฒนาไปได้ไวกว่ากันนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวจะมาเริ่มอธิบายเกี่ยวกับการยกก่อนเลยนะครับผมก็คืออ่าจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ผมได้ฝึกมาสามปีนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก หรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวเริ่มจากการยกเบาก่อนเลยนะครับผมอ่าก็คือการยกเบาของผมเนี่ยไม่เชิงว่ามันจะเป็นการยกเบานะแต่ว่าเป็นน้ำหนักที่เราสามารถนะครับผม control หรือว่าโฟกัสได้นั่นเองนะครับผมก็คือผมจะยกใช้น้ำหนักที่ตึงมือมากๆนะครับผมแต่ว่าผมสามารถที่จะโฟกัสแล้วก็สามารถที่จะทำจำนวนได้เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมจะฝึกอยู่ประมาณสิบ สิบกิโลสิบห้ากิโลสิบเก้ากิโลถึงยี่สิบกิโลนะครับผมแล้วก็ทำการโฟกัสนั่นเองนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ผมใช้นะครับก็คือการใช้บ้องใหญ่นั่นเองนะครับผมอ่าก็สำหรับคนที่ใช้บ้องใหญ่เนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปปรึกษานะครับผมระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับผมนั่นก็คืออาจารย์หรือว่าป๋าเบิร์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งผมเข้าวงการเนี่ยใหม่ๆก็คือก็ อ่าไปศึกษากับแกนะครับแกก็สอนเทคนิคต่างๆนะครับผมซึ่งแกเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับในสายงัดข้อที่ไม่ได้ยกหนักเลยนะครับผมอ่ะผมจะเห็นแกยกเนี่ย ยี่สิบห้ากิโลครับแต่แกเนี่ยใช้บ้องใหญ่นั่นเองซึ่งการบ้องใหญ่เนี่ยการจับถือหรือว่าการออกแรงเนี่ยมันจะ ใช้แบบ พลังงานแบบมหาศาลมากๆเลยนะครับผมซึ่งต่างจากคนใช้ยกดัมเบลปกติที่ที่จับเล็กใช่ไหมอ่าก็ อ่าการใช้บ้องใหญ่เนี่ยยิ่งที่จับใหญ่เนี่ยการจับถือมันจะยากขึ้นนะครับผมแล้วก็เวลายกเนี่ยก็จะยกยากขึ้นทำให้ใช้ของอ่านิ้วมือข้อมือเป็นหลักนะครับผมยิ่งไปถ่วงปลายมืออะไรมากเนี่ยยิ่งหนักมากๆเลยนะครับผมแกเนี่ยเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนักงัดข้อที่แบบ ข้อมือแข็งแบบสุดยอดเลยนะ โอเคก็ ผมก็ทำการฝึกนะครับทุกคนก็คือฝึกเจ้าตัวบ้องใหญ่นี่แหละน้ำหนักที่ผมยกได้นะประมาณยี่สิบกิโลนะสมัยแต่ก่อนนะคืออันนี้คือแม็กแล้วนะ ก็คือผมเนี่ยจะเน้นไปทางการค้างนะครับผมก็คือถือมาค้างถือมาล็อกไว้นะครับผมเพราะว่าการงัดข้อเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นการล็อกค้างไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งอาจะทำให้ฝึกตรงสายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมก็จะฝึกการยกนะครับผมยกปั๊มกล้ามเนื้อผสมไปด้วยนะครับผมซึ่งประโยชน์ของการฝึกปั๊มกล้ามเนื้อเนี่ยครับผมคือทำให้เรานะครับมีพละกำลังที่ เยอะขึ้นนะครับผมมีแรงเยอะขึ้นนะครับผมทำให้เราแบบ ยิ่งอ่า ถ้าเราแรงเยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอ่าเราก็จะสามารถชนะอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนการล็อกค้างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมฝึก ตรงสายของนักงัดข้อนั่นก็คือการค้างนั่นเองนะครับผมก็คือการค้างเนี่ย เราจะได้เปรียบตรงที่ว่ายิ่งเราฝึกค้างนานๆนะครับผมแต่ว่าการค้างเนี่ยไม่ใช่แบบเราฝึกนานแบบนานมากเลยนะเราจะอยู่ประมาณ สามสิบ วินะครับผม ยี่สิบถึงสามสิบ วิเนี่ยเออก็กำลังโอเคแล้วครับแต่ว่าถ้าจะเป็นสายต้านแบบจริงๆเลยนะเราฝึกเผื่อไว้เลยนะครับผม สี่สิบ วิ ห้าสิบ วิ หกสิบ วินั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมแล้วก็ มาพูดถึงเรื่องการยกหนักนะครับผมบางคนเป็นสาย power นะครับผมอ่า สายยกหนักนั่นเองนะครับผมสายสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมอ่าก็จะต่างจากสายเมื่อกี้ก็คือสายค้างเนาะเออก็สายนี้ก็จะเป็นสายสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มน้ำหนักตัวเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับผมสายนี้ดียังไงนะครับผมก็คือการที่เราเนี่ยยกหนักนะครับผมสร้างมวลกล้ามเนื้อที่ เยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันทำให้เรามีแรงเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าเราแรงเยอะกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเราก็จะสามารถกดอีกฝ่ายลงได้นั่นเองนะครับผมซึ่งสายเนี่ยก็จะเน้นไปทางพละกำลังนั่นเองนะครับผมก็คือเน้นกดตุ้มเดียวคือจบเลยนะครับผมจะไม่เน้นยื้อนานนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมว่าอ่ะฝึกสายไหนมันดีกว่ากันนะครับผมก็ เอาง่ายๆเลยคือ ดีแต่คนละแบบนั่นเองนะครับผมอยู่ที่คุณนะครับว่าชอบชอบเป็นแบบสายต้านหรือว่าชอบแบบเป็นกดตุ้มเดียวนะครับผมซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมว่าเออเราฝึก ไว้ทำอะไรนะครับผมเราฝึกไว้ยื้อนาน อ่าเป็นสายต้านหรือว่าเราจะฝึกเป็นสาย power สายกดนั่นเองนะครับผมแล้วแต่ความชอบความถนัดเลยนะครับผมถ้าให้พูดว่าอันไหนดีกว่ากันก็คือผมว่ามันดีทั้งสองเลยนะครับผมอยู่ที่ว่าใครจะฝึกสายนั้นได้โหดกว่ากันนั่นเองนะครับผมก็ก็ก็คือ <laughs> ลิ้นพันแหละ ก็คือ ผมอ่าในฉบับส่วนตัวผมนะครับผมจะฝึกไปทางสายต้านมากกว่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะฝึกแบบค้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ยังฝึกอ่าฝึกยกหนักฝึกเพิ่มกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อฝึกทั้งสองควบคู่กันนั่นเองนะครับผมซึ่งอ่าถ้าเรามีสองสิ่งเนี่ย อ่าพร้อมกันนะครับผมเราสามารถมีแรงกด ด้วยแล้วก็สามารถต้านได้ด้วยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนะครับผมคือสายค้างสายต้านนะครับผมส่วนสาย power ก็คือสายยกหนักก็คือสายกดวิเดียวนั่นเองนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกงัดข้อนะครับไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะครับผมผมแนะนำเลยให้ฝึกสองอย่างพร้อมกันเลยนะครับผมก็คือฝึกทั้งค้างฝึกทั้งยกหนักเลยนะครับผมก็คือฝึกพร้อมกันเนี่ยรับรองว่าโหดแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ